Gold Shape Secret of Magic นวัตกรรมความเพรียวมหัศจรรย์
สวัสดีครับผมชื่อโกศลสายสนิทครับปัจจุบันเป็นเจ้าของธุรกิจด้านวิศวกรรมไฟฟ้าแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทต่างๆแล้วก็เป็นอาจารย์ พิเศษหลักสูตรปริญญาโทผู้บริหารจริงๆโดยเนื้องานเนี่ยผมต้องมีบุคลิกภาพที่ดี นะครับทีนี้รูปร่างเนี่ยปกติก็เป็นคนดูแลตัวเองอยู่แล้วผมสูง 192 ผมหนัก 82 ในแง่ผู้ชายถือว่าดีใช้ได้เลยแต่ สังสรรค์บ่อยเนี่ยครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันบวมครับ พุงมันก่อ แล้วก็ ใต้คอเนี่ยใต้คางเนี่ยครับมันก็ยาน หน้าก็พอง แล้วก็ตัวเนี่ยมันก็บวมๆขึ้นมันไม่สลิมเรารู้สึกว่าเราอึดอัด เสื้อผ้าที่เคยใส่ได้มันใส่ไม่ได้ นะครับแล้วก็ผมก็อยากใส่กางเกงประเภทแบบสกินนี่ แล้วก็เวลาไปซื้อเนี่ย จากปกติเอวเดิมที่เราเคยซื้อเนี่ยมันซื้อไม่ได้มันต้องไปซื้อไซส์ที่มันใหญ่ขึ้น ก็รู้สึกว่าเนี่ยเป็นปัญหาละ ก็เลยมองว่าทำยังไงเราถึงจะแก้ปัญหานี้ได้ นะครับเพราะว่าเวลาไปปรากฏต่อหน้าสาธารณชนเนี่ย นึกภาพนะครับผมยืนอยู่บนเวที แล้วผมมีพุงยื่นเนี่ยฮะเสีย self ครับก็พูดตรงๆนะฮะผมก็อยู่ในวงการวิชาการส่วนหนึ่งศึกษาเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องต่างๆมาพอสมควรมีโอกาสได้มาพบ ดร.พิเชษฐ์ นะครับก็ได้ นั่งคุยพอนั่งคุยปุ๊บท่านบอกว่า ท่านมี เรื่องของ slimming ผมก็ถามอาจารย์อย่าพูดเล่น นะครับท่านบอกผมไม่ได้พูดเล่นผมมีของจริงผมเป็นนักวิทยาศาสตร์โอเคฮะผมขอทำความเข้าใจ ตอนนี้ผมก็ศึกษาเรื่องข้อมูลของอาจารย์มาพอสมควร นะครับแล้วผมก็ ต้องใช้คำว่าอันนี้ตอบโจทย์ เพราะว่าข้อที่1เนี่ยมันมีงานวิทยาศาสตร์ที่มันรองรับ2เนี่ยเขาขายไปหลายประเทศแล้ว นะฮะ3เนี่ยมันมีที่มาที่ไปมันเป็นธรรมชาติ4เนี่ยก็คือ เขามีทฤษฎีให้เราเห็นว่าอันนี้มันไม่ใช่การกดประสาทไม่ใช่การ เป็นไฟเบอร์ ไม่ใช่การขับน้ำออกนะครับแต่มันเป็นวิธีการทางร่างกายจริงๆผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะไม่ต่างกันหรอกทุกคนก็อยากจะดูดี เพียงแต่ว่าผู้ชายอาจจะรู้สึกว่า ลุคเสียบางทีคนก็ชอบ แต่ความเป็นจริงแล้วทุกคนก็อยากจะรูปร่างดีครับโดยเฉพาะยุคนี้มันเป็นยุคของพวก metrosexual ทุกคนก็อยากจะแบบมามีรูปร่าง firm ไม่งั้นเราจะไปเข้าฟิตเนสกันทำไม ใช่ไหมครับดังนั้นทุกคนอยากได้รูปร่างดีครับเพราะรูปร่างดีครับเราไปไหนเนี่ยเราก็มีความมั่นใจ แล้วที่สำคัญก็คือโรคภัยมันก็น้อย ดังนั้นผมเชื่อว่าผู้ชายทุกคนเนี่ยอยากมีรูปร่างที่ดีแล้วก็ไม่ต้องอายครับสินค้าตัวนี้ผมมองว่ามันไม่ใช่ของผู้หญิงมันเป็นของที่ทุกเพศทุกวัยทานได้เพื่อจะทำให้เราเนี่ยกลับมามีรูปร่างที่ตามปกติ ตั้งแต่ผม ใช้สินค้าตัวนี้ก็เหมือนอยู่ในชมรมคนหุ่นสวยเนี่ยนะ ชีวิตผมดีขึ้นเยอะมาก ผมสามารถจะมีไลฟ์สไตล์มีสิ่งทุกอย่างที่แบบดีขึ้นมาได้เลย มีความภาคภูมิใจในตัวเองกลับมา ผมก็อยากให้ทุกคนฮะได้ประสบการณ์เดียวกัน มาร่วมกันครับ แล้วพอพวกเรารูปร่างดีขึ้นแล้วนะครับ ชีวิตเราเนี่ยมันไลฟ์สไตล์มันดีขึ้นเยอะมากเลย
Gold Shape Member Club ชมรมคนหุ่นสวย ผู้หญิงทุกคนจะมีความกังวลเกี่ยวกับรูปร่างของตนเอง และต้องการลดความอ้วนไม่ว่าตนเองจะอ้วนจริงหรือไม่ คนที่ไม่อ้วนก็ยังอยากจะมีหุ่นสวยขึ้นกว่าเดิม ความกังวลนี้นำไปสู่การใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อลดความอ้วน ซึ่งในบางครั้งมักจะไม่เหมาะสมสำหรับสุขภาพ เช่น ไปเน้นเรื่องการลดน้ำหนักแทนการลดไขมันส่วนเกิน และเป็นต้นเหตุของปัญหาสุขภาพ ด้วยหลักคิดนี้ คณะนักวิจัยนำโดยศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา จึงได้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ลดไขมันส่วนเกินจากผลกาซิเนีย แล้วขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตำรับแรกของประเทศไทย ในปี 2539 และจำหน่ายแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศ ช่วยให้ผู้หญิงมีหุ่นสวยและมีสุขภาพดีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
สูตรธรรมชาติที่คณะนักวิจัยของเราได้พัฒนาขึ้นมาเมื่อเกินกว่า 10 ปีที่แล้วนะครับได้ผ่านการทดสอบใน 3 สถาบันทางการแพทย์ของไทย ว่าใช้ได้ผลปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง ล่าสุดก็ได้มีการทดสอบในโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็ยืนยันว่าได้ผลแน่นอน แล้วมีการนำเสนอผลการวิจัยนั้นผลการทดสอบนั้นในสภาโภชนาการคลินิกระดับโลกแล้วก็งานประชุมโภชนาการนานาชาติที่เวียนนาด้วย นอกจากนี้แล้วก็มีการพิมพ์เผยแพร่ผลงานวิจัยผลการทดสอบนั้นในวารสารนานาชาติตามหลักวิทยาศาสตร์สากลนะครับ การลดลงของไขมันส่วนเกินตามส่วนต่างๆของร่างกาย ก็ปรากฏชัดเจนนะครับตรงไหนที่มีไขมันส่วนเกินมากก็ลดไปมากนะครับส่วนเกินน้อยก็ลดไปน้อยนะครับที่เห็นชัดๆที่ผมก็จะสรุปให้เห็นเด่นๆก็คือว่าที่เอวเนี่ยฮะที่เอวซึ่งเป็นส่วนที่พวกเรามักจะกังวลที่สุด สามารถลดไปถึง 18% ในเวลาเพียง 2 เดือน ส่วนที่สะโพกก็ประมาณ 55% นะครับ ต้นแขนนะฮะต้นแขนลดไปถึง 24% ได้ เวลาที่เรายื่นแขนออกไปที่มันห้อยย้อยเนี่ยครับไอ้ตรงนั้นลดไปถึง 24% นะครับในเวลา 8 สัปดาห์ไอ้ใต้คางครับที่ใต้คางเนี่ยที่เป็นเหนียงย้อนลงมานะครับก็ลดลงได้ชัดเจนนะครับส่วนต้นขานะฮะที่เราทดสอบก็พบว่าลดลงไปประมาณ 6% นะครับ เรามีความภาคภูมิใจในผลิตภัณฑ์นี้นะครับเพราะสูตรนี้ได้มีการจำหน่ายไปแล้ว 27 ประเทศทั่วโลกคือปัจจุบันเนี่ย คนอยากจะลดความอ้วนคนก็กลัวว่ากินเหมือนกับกินยาหรือเปล่ามีผลข้างเคียงหรือไม่มีภาวะเครียดต้องอยู่ใน กฎในเกณฑ์เราบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะ เข้ากินเข้าไปแล้วก็ไปทำงานกับร่างกายของเราแบบธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ลดสัดส่วนของเรา มีความสุขจากการใช้สบายๆอยากจะกินอาหารก็กินเป็นอาหาร อยากจะกินเป็นน้ำก็กินเป็นชนิดน้ำอยากจะกินแคปซูลเพื่อให้สะดวกก็กินเป็นแคปซูลอยากจะชงเข้าไปในกาแฟเข้าไปในชาหรือเข้าไปในก๋วยเตี๋ยวก็ทับรับประทานได้นะครับก็เป็นความสบายๆซึ่งเกิดจากการลดสัดส่วนนะครับ เพราะนั้นเราก็เลยตั้งชมรมคนหุ่นสวยขึ้นมา เพื่อให้เกิดการสร้างสังคมของคนที่ร่วมกันมามีหุ่นสวยนะครับ แล้วเราก็จะได้ร่วมกันเพรียวทั้งแผ่นดิน